สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับณัฐมีรถมาแนะนำสองคันนะครับเป็นรถไถตัดหญ้านะครับเป็นซีรีส์ L นะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับเรามีทั้ง แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับและก็มีทั้ง คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด สองคันนี้นะครับได้หางตัดหญ้าใหม่ทั้งคู่นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมพาชมสภาพรอบๆคันนะครับก่อนที่จะรีวิวระบบการทำงานนะครับเริ่มต้นจากสามสิบสี่แรงคันนี้นะครับราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับจะเป็นตัวแรกนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆสมบูรณ์จบจากที่ผมอธิบายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอ่าขับตัดหญ้าให้ชมนะครับตัวนี้ได้พร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่นะครับเป็นของค่ายสยามสโตร่าหนึ่งเมตรยี่สิบและประกันหกเดือนนะครับชุดท้ายแขนหลังโซ่ข้างนะครับระบบไฟเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับไมล์ชั่วโมงคันนี้จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหนึ่ง ชั่วโมงการทำงานห้องคลัตช์ตัดให้เรียบร้อยนะครับเครื่องเกียร์ดีครับรถใช้งานได้ปกติรุ่นนี้เป็นสองเพลา โฟร์ wheel ระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังรถถือว่าสีเดิมสภาพสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่หารถไว้ไปใช้งานนะครับหรือว่าอยากได้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นมานะครับรุ่นนี้จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับระบบเกียร์ตัวนี้นะครับเป็น synchron shuttle นะครับแบบคลัตช์แห้งนะครับอ่าเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับไมล์ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมงงานนะครับความเดิมของเขาครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับพวกลูกหมากพวกซีลล้อนะครับผมการันตีว่าไม่เคยแกะไม่เคยรื้อยางสวยทั้งสี่เส้นสภาพยางหลังเนี่ย เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท้ายนะครับเดิมๆไม่ไม่ไม่ได้แกะซีลนะครับซีลไม่มีแกะนะครับหรือเขาเรียกว่าในศัพท์ภาษาช่างเขาเรียกว่ารถแห้งๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับหางตัดหญ้าใหม่หนึ่งเมตรยี่สิบสยามสโตร่าเช่นกันคันนี้นะครับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดส่งฟรีสามร้อยกมนะครับหรือจัดส่งทั่วไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถจัดส่งได้เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับเดี๋ยวเชิญชมรีวิวของการทำงานของแต่ละคันกันนะครับที่สามสิบสี่แรงก่อนครับสตาร์ทเลย นิ่มครับสตาร์ทง่ายติดง่ายครับตึ้มเดียวติดเลยนะครับอ่าระบบไฮดรอลิกนะครับปกติครับนะครับหางขึ้นไวด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวตัดหญ้าแบบรกๆทึบๆให้ดูเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับส่งฟรีนะครับอ่าทางโซนภาคใต้หรือทางสวนไหนที่หญ้ารกทึบนะครับอยากได้รถไถไว้ไปใช้งานนะครับอ่าซื้อรถไถดีกว่าซื้อรถตัดหญ้านะครับผมแนะนำว่าอย่างนี้นะครับยังไงก็บอกว่าดีกว่าครับหมดฤดูตัดหญ้านะครับมันยังสามารถเอารถไถเนี่ยไปดันไปไถหรือใส่หางได้นะครับเนี่ยครับหญ้ารกๆนะครับตัดได้สบายๆครับนี่เลยนะครับใครสนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับตัวนี้แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังถือว่าคล่องตัวเลยนะครับไปนู่นเลยช่างเก้านะครับตัดรกๆเลยอ่าดันแล้วก็ตัด นี่ครับ สบายสบายครับกำลังเครื่องนะครับ เก่าแต่เก๋าครับอ่า สุดยอดครับ อ่า มาจอดนี่เลยครับจอดนี่เลยมาจอดตรงนี้เลย อ่า ขอดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับเราขับมาจากที่ร้านนะครับเครื่องยนต์ก็ร้อนอยู่ที่ความร้อนอยู่ที่ระดับหนึ่งแล้วนะครับเปิดเครื่อง เปิดเครื่องหน่อยเปิดเครื่องเปิดเครื่อง อ่าเปิดเครื่องเปิดน้ำหม้อน้ำหน่อยครับอ่าให้เพื่อนๆดู อ่าในสภาพของตัวรถหน่อยว่ามีการทำอะไรไปแล้วบ้าง อ่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอ่าแบตเตอรี่ก็ถือว่ายังสภาพที่ใหม่อยู่นะครับอ่าแบตเตอรี่ยังสภาพที่ใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราดูน้ำหม้อน้ำก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ก็ ลองเราต้องชัดเจนทุกอย่างครับ น้ำไม่ดันนะครับอ่าน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับชัดเจนนะครับ ใครสนใจนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับกับตัวนี้ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับเป็นตัว ดี ที อ่าตัวนี้นะครับพร้อมกับหางตัดหญ้านะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุ้มๆเลยดันได้ไถได้พวงมาลัย power สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับชมอีกหนึ่งคันครับสำหรับ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเป็นคานใบมีดแบบคานบนครับพร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับคันนี้นะครับราคาค่าตัวเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าใครที่อยากได้ผานพวนไปพร้อมครบนะครับเอาผานพวนไปด้วยก็จบที่ที่ สามแสนสอง นะครับได้ทั้งด้านหน้าทั้งผานแล้วก็ได้ทั้งหางตัดหญ้าใหม่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญชมนะครับการตัดหญ้าก่อนนะครับ ถือว่าคล่องตัวนะครับนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ที่ใหม่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะคล่องตัวแล้วนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับพี่นาทีจะชนต้นไม้นะครับเอาชนต้นไม้ก่อนนะลูก อ่านะครับ ชนต้นไม้ก่อนนะถอยชนต้น เอาเกียร์หน้าดันต้นไม้ไปก่อนอ่า วันนี้ทดสอบแบบหญ้ารกๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเลยครับ อ่า นี่ครับ ดันไปแล้วก็หางตัดหญ้าตัดตามครับ นี่ครับนี่ คล่องตัวมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีวันนี้ผมเอาตัดหญ้ารกๆให้ดูเลยว่าแรงม้าเราเหลือๆนะครับ ที่นาทีตัดที่สามโลนะครับ เราจะตัดในเกียร์เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ ตัดในสอง high ปกติก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับหางตัดหญ้าใหม่นะครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับ รับประกันหกเดือนนะครับ หางตัดหญ้าเรารับประกันหกเดือนนะครับ เพื่อนๆทางโซนภาคใต้อยากได้ไว้ไปใช้งานนะครับ เราก็จัดส่งให้ได้นะครับอ่ะแบตเตอรี่ก็ถือว่าใหม่ครับ รถไมล์ชั่วโมงแค่เท่านี้นะครับ ถือว่าใช้งานกันยาวๆครับอ่าสำหรับรถสองรุ่นนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นตัวที่เหมาะสำหรับทั้งงานนางานตัดหญ้างานไถสวนเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ คันนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ สนใจสามารถมาดูรถได้ครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีสำหรับวันนี้ครับ จบการรีวิวสำหรับรถไถตัดหญ้านะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้ง แอล สามสิบสี่ และก็ แอล สามสิบสอง ครับ สนใจนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อหาณัฐได้โดยตรงครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ